รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง ห้า เอช ดี แห่งนี้ค่ะวันนี้จะพามารู้จักกับนักกีฬาจัมป์โรปหรือว่ากระโดดเชือกทีมชาติไทยวัย สิบห้า ปีซึ่งเป็นคู่ฝาแฝดนะคะน้องทั้งคู่น่ารักแล้วก็เก่งมากๆเพิ่งจะไปคว้าแชมป์สร้างความภูมิใจให้กับคนไทยได้จากการแข่งขันจัมป์โรปชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ที่สหรัฐอเมริกากลับมาหมาดๆก่อนจะไปพบกับเธอทั้งคู่จะพาไปดูคลิปนาทีของการแข่งขันซึ่งเธอไปโชว์ท่ายากทักษะเหนือชั้นแบบที่เรียกว่าผู้บรรยายชมแล้วชมอีกเลยค่ะ
Crosses right when their hands are switching places.
Yeah, I love it.
You can see the color swap sides. And I like uh, the color code that they've got going on right now. Oh. <laughs>
Yeah. Wow.
Oh, come on, E B Toad.
Wow.
In these multiples. Big smiles, great performers, and really
These are really hard skills.
tricky moves. Some of the harder multiples we've seen today in wheel.
Oh, wow.
Oh! Front handspring whip off of the hands, pulling the rope around before her feet hit the ground. Jeez Louise, that cross under the knee.
<gasps> That was two hands under the... Wow.
Oh my gosh, this is a very, very good routine. Great catch. Yeah, and they're great performers too.
And what, yeah, what a great energy they're bringing here. Wow.
Oh, a perfect angle to show off that move where you leave one hand on the ground and spin the other rope. Getting up from those power moves with no problem.
Yeah, it's really nice to see that they could continue immediately. Wow.
Oh, good control on that. And then the over-the-head crosses. This is such a good routine. Elephant crossing both arms under the same leg. Bringing it around backwards.
There's... <gasps>
What a mix.
Oh my God. That release was amazing.
Oh! Yeah, that was a super, super good routine. <laughs>
Yeah, they deserve that. They deserve that.
Yeah, they loved it.
Wow. <laughs>
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพีรญา พลับพลา หรือว่าพิฌานะคะ ปัจจุบันอายุ สิบห้า ปีค่ะ เป็นนักกีฬาจัมป์โรปทีมชาติไทย ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสตรีวิทยาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิรชยา พลับพลา ชื่อเล่นว่าชยา ปีนี้อายุ สิบห้า ปีค่ะ หนูเป็นนักกีฬาจัมพ์โรปทีมชาติไทย ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสตรีวิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ
และตอนนี้น้องทั้งสองคนอยู่ในรายการแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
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 คนนี้พิชา คนนี้ชยา คือถ้ามองเผินๆแล้วไม่เจอกันบ่อยๆเนี่ย ก็อาจจะจำไม่ได้เลยนะ ใช่ไหมคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีก่อนเลยสำหรับเหรียญทองที่ไปคว้ามาให้กับคนไทยได้ชื่นใจนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ
ก่อน
ขอบคุณนะค
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ทั้งคู่เนี่ยมีพี่น้องอีกไหมหรือว่ามีแค่แฝดกันคู่เดียว
มีพี่สาวกับพี่ชายอีกค่ะ พี่สาวหนึ่งคน
อืม
พี่ชายหนึ่งคน
ค่ะ แล้วก็เราเป็นฝาแฝด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นแฝดที่ไปไหนไปกันทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็ทำด้วยกันตลอดตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็คือเวลามีกิจกรรมหรือไปเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปเรียนด้วยกันทุกอย่างเลยค่ะ
<laughs> เรียนด้วยกันทุกอย่างเลย คุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไรคะ
คุณพ่อเป็นนักธุรกิจส่วนตัวค่ะ ส่วนคุณแม่เป็นแม่บ้านคอยดูแลพวกหนูอะค่ะ
เต็มที่เลยใช่ไหมจะทำอะไร
ใช่ เพราะว่าลูก ลูกสี่คนถ้าให้ไปทำงานก็คงจะเลี้ยงไม่ไหว
<laughs> ค่ะ ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้าง นอกจากกีฬานะ
ก็
ส่วนใหญ่ก็เล่นแต่กีฬาค่ะ แต่ว่า
ส่วนใหญ่เล่นกีฬา
แต่ว่าเป็นกีฬาหลายชนิดมากๆ อย่างตอนสี่ขวบก็เคยเรียนยิมจนถึงอายุสิบสี่ค่ะ
เริ่มเรียนกีฬาครั้งแรกคือเริ่มยิมนาสติก
ค่ะ ตอนสี่ขวบ
ตอนสี่ขวบ อ่า ทำ ทำไมถึงไปเริ่มเรียนยิมอะคะ คุณแม่ให้ไปเรียนหรือว่าจริงๆพวกเราอยากเรียน
ก็ตอนแรกก็คือคุณแม่บอกว่าตอนเด็กๆก็คือแบบอ้วนมากเลยค่ะ แล้วก็ซนมากคุณแม่ก็เลยจับไปเรียนยิมนาสติกลีลาค่ะ แล้วก็พอโตขึ้นมาเรื่อยๆก็แบบเรียนไปเรื่อยๆแล้วก็ชอบมันค่ะ
อ๋อ
ก็เลยแบบเรียนจนเป็นนักกีฬาไปแข่งขันเลยค่ะ
ยิมนาสติกเนี่ยมันมีเสน่ห์ยังไง ทำไมเราถึงชอบมันทั้งคู่
ก็ มันเป็นพื้นฐานของกีฬาทุกชนิดอะค่ะแล้วก็มีเล่นอุปกรณ์ค่ะ อย่างที่หนูเล่นเป็นยิมนาสติกลีลา มันมีเล่นอุปกรณ์แล้วหนูก็ชอบเล่นอุปกรณ์มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนแบบเราได้เอ่อเรียกว่า
ท้าทายตัวเอง
ท้าทายความสามารถของตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่ดูกำลังกับท่วงท่าเรา แต่ว่าประสานสัมพันธ์กับอุปกรณ์ยังไงด้วยอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้ออกมาสวยงาม อะไรอีกที่คิดออกว่ามันคือเสน่ห์ที่ทำให้เราชอบยิมนาสติกลีลา
ก็น่าจะเป็น
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนๆค่ะ
เพื่อนเพื่อนๆที่
เพื่อนๆที่สโมสรค่ะ เพราะว่าเราตอนที่หนูเรียนยิมเราอยู่กันแบบเป็นครอบครัวเลยคือ
เออ
มีรุ่นพี่ มีรุ่นเพื่อนแล้วก็มีรุ่นน้อง แล้วก็จะคอยช่วยเหลือกัน แล้วก็เล่นกันตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเลยเป็นสังคมเป็นกลุ่มเพื่อนๆที่ทำให้เวลาไปซ้อมก็สนุก
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่เครียดอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเอาล่ะทีนี้เริ่มจากยิมนาสติกแล้วก็เริ่มเป็นนักกีฬาจากยิมนาสติกลีลาก่อนแล้วติดทีมชาติตอนไหนเมื่อไหร่กับกีฬาอะไร
ก็ เออหนูไม่ได้ติดทีมชาติกีฬายิมนาสติกค่ะ
อืม
ใช่ แต่ว่าจะติดทีมชาติเป็นกีฬาจัมป์โรปหรือว่ากีฬากระโดดเชือกที่เพิ่งไปแข่งมานี้แหละค่ะ
ใช่ค่ะก็ติดทีมชาติตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ก็คือไปแข่งที่จีน ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณ
สิบเอ็ด ขวบ
สิบเอ็ด ขวบค่ะ
อื
แข่งแมตช์ไชน่า
ก็คือเป็น
ม
โอเพ่น
ตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งครั้งแรกค่ะ
อืมที่เราเล่นยิมนาสติกลีลามาเหมือนเป็นพื้นฐานแต่ก็ลงสนามแข่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้รางวัลอะไรต่างๆมามั่งไหมจากยิมนาสติกลีลา
โห ได้เยอะมากค่ะ
ได้เยอะมากแต่ไม่ได้ติดทีมชาติเท่านั้นเอง
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นนักกีฬาสโมสรอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อแต่ก็คือคว้าเหรียญมาได้มากมายเหรียญทองอะนะกี่เหรียญจำได้ไหมจากยิมนะจากยิม
ใช่ เอา นับไม่ได้เลยค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าก็คือแบบเต็มเก็บไว้ตลอดใช่
เป็นร้อยร้อยเหรียญค่ะของยิม
เออนั่นคือพื้นฐานแล้วจึงมาติดทีมชาติเป็นนักกีฬาจัมป์โรปไอ้ตรงนี้เราเปลี่ยนมาได้ยังไงลูกเราเปลี่ยนมาได้ยังไง
ก็ก่อนอื่นเลยก็คือหนูได้เริ่มเล่นกีฬาจัมป์โรปหรือว่ากระโดดเชือกเนี่ยตอนอายุเจ็ดขวบค่ะ เพราะว่าที่โรงเรียนเก่าราชินีบนมีเป็นเหมือนชมรมอะค่ะ
อืม อืม
เล็กๆในโรงเรียน
ค่ะ
แล้วชมรมกระโดดเชือกนี้ก็จะส่งนักกีฬาไปแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานทุกปีค่ะ ใช่
อ๋อ
แล้วเหมือนเขาเห็นว่าหนูมีทักษะด้านกีฬามาจากการเล่นยิมนาสติกเขาก็เลยลองชวนหนูมาแล้วหนูก็มาซ้อมกับเขาเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ได้ไปแข่งขันทุกๆปีค่ะ
อืม
ใช่ แล้วทีนี้ทางสมาคมก็เหมือนเห็นแววค่ะ เขาก็เลยลองถามหนูว่าแบบอยากไปแข่งต่างประเทศไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
สมาคมจัมป์โรปเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่มีการ
แล้วแล้วเราอยู่เราอยู่ในชมรมโรงเรียนเรามาอยู่ที่สมาคมได้ยังไง
ก็เมื่อปี สองพันสิบเก้า ชมเอ่อสมาคมอะค่ะ เหมือนมีการคัดตัวนักกีฬาเพื่อที่จะไปแข่งขันที่ China Open พอดี แล้วพวกเราก็ไปคัดค่ะ
อ๋อ
ใช่
ค่ะคือมาจากช่องทางจากทางโรงเรียนนั่นแหละ
ใช่
ครั้งแรกที่เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยและไปแข่งที่เมืองจีนความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหมจากเดิมที่เราก็เล่นกีฬามาตั้งเยอะได้รางวัลมาก็มากมาย
ก็รู้สึกภูมิใจมากๆ เพราะว่าเหมือนได้ทำให้ประเทศไทยค่ะ เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกค่ะ
อื
ใช่
มมันรู้สึกว่าเราเรายืดขึ้นไหมเออเรารู้สึกแบบภูมิใจมากขึ้นไหมรู้สึกแบบมีศักดิ์ศรีมากขึ้นไหมเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยเนี่ย
ถ้าตอนปี สองพันสิบเก้า
เนี่ยไปไหนมีธงชาติอย่างเงี้ยอ่าใช่ไหม
ตอนตอนปีสองพันสิบเก้า
ก็ภูมิใจมากเลย
ยังไม่ค่อยรู้เรื่องก็จะไม่ค่อยรู้สึกขนาดนี้ค่ะ แต่ว่าพอได้มาแข่งปีนี้รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ แล้วยิ่งได้เหรียญทองด้วย
อืม
ใช่
ค่ะเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันค่ะ
แรกๆก็ยังเฉย
ใช่ เพราะว่ามันยังเด็กมากๆเลยค่ะ
ๆอืม
เลยยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่ะไม่ทราบว่ามันมันดีกรีความเป็นนักกีฬาทีมชาติเนี่ยมันยังไง
มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ใช่ไหม อ่าทีนี้อยากให้ทั้งสองคนเล่าให้ฟังแบบเรียงลำดับเลยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่เราไปแข่งขันที่เมืองจีน หลังจากติดทีมชาติแล้วนะ แล้วก็เป็นนักกีฬาจัมป์โรปหรือว่ากระโดดเชือกทีมชาติไทยแล้วเนี่ย สนามแรกเมืองจีน ได้เหรียญอะไรมา แล้วต่อไปเป็นสนามอะไรได้เหรียญอะไรมาไหนช่วยช่วยไล่ลำดับไทม์ไลน์ประวัติตัวเองหน่อยสิ
ก็ ก็สนามแรกก็คือที่เมืองจีนค่ะ เป็นแมตช์ China Open ค่ะ ก็มีนักกีฬาจากต่างประเทศต่างชาติหลายประเทศมากๆเลยค่ะมาแข่ง เราก็ได้เหรียญทองจากรายการ Wheel Pair Freestyle ค่ะ เป็นรายการที่แข่งคู่กันค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแมตช์ภายในประเทศค่ะ เป็นแมตช์ชิงถ้วยพระราชทานตอน สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นมีโควิดก็ทำให้การแข่งมันหยุดชะงักไปจัดเป็น
อ่า
virtual อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือแมตช์นั้นก็ได้เหรียญ
เหรียญหนูได้เหรียญสองเหรียญทอง
สองเหรียญทอง
ห้าเหรียญเงินแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงค่ะ
แล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงค่ะ
สองครั้งละอ่ะอ่ะ
จะได้ ใช่ค่ะ สองเหรียญทองก็จะมาจาก Queen's Cup จัมโลบด้วยก็คือเป็นแมตช์นานาชาติที่สมาคมไทยจัมโลบจัดขึ้นมาร่วมกันค่ะ
แมตช์ที่ใช่
ค่ะ ต่อมา
ต่อมาก็เป็นแมตช์แมตช์ที่เพิ่งผ่านไปค่ะ ไอ เจ อาร์ ยู Junior World Championship ที่
อืม
ประเทศ ยู เอส เอ หรือว่าสหรัฐอเมริกาค่ะ
ค่ะ
เมืองโคโลราโดสปริงค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือได้เหรียญจากการเป็นนักกีฬาจัมป์โรปทีมชาติไทยเนี่ยสรุปแล้วกี่เหรียญ พวกเราสองคนน่ะ
หนึ่งถ้าเป็นของนานาชาติก็หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณหกเหรียญแล้วค่ะ
สนามไหนที่เรารู้สึกว่ายากที่สุดที่ผ่านมา
ก็สนามล่าสุดนี่แหละค่ะ
เหรอสนามล่าสุดยากเหรอคะ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นแมตช์รายการที่ใหญ่ที่สุดของกีฬาจัมโลบแล้วค่ะ
พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเบื้องหลังที่น้องฝาแฝดที่น่ารักของเราแล้วก็เก่งมากๆไปคว้าชัยชนะมาจากสนามล่าสุดที่เธอบอกว่ายากที่สุดนะคะแล้วก็เป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยสำหรับการแข่งขันจัมป์โรปค่ะพักกันสักครู่ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะยังคงอยู่กับนักกีฬาฝาแฝดนะคะพีรญาพลับพลาหรือว่าน้องพิชาและพีรชยาพลับพลาน้องชยานักกีฬาจัมป์โรปทีมชาติไทยซึ่งไปแข่งขัน ชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสาม จากเมืองโคโลราโดสปริงสหรัฐอเมริกามาเมื่อวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็คว้าแชมป์มาให้ชื่นใจกันนะคะ พิชากับชยาเล่าเบื้องหลังหน่อย เมื่อสักครู่นี้บอกว่านี่คือยากที่สุดเลยเท่าที่เคยเจอมา แล้วมันก็ในวงการนี่คือเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหม ในโลกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นชิงแชมป์โลกเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า บรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
ก็นักกีฬาเยอะมากๆค่ะ แล้วก็เหมือนทุกคนเราก็จะคุ้นหน้าอยู่แล้วจากการที่เราเห็นเขาจากทางสื่อออนไลน์อะค่ะ
อืม
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงแล้วก็เก่งมากๆ
เราก็ทำกันบ้านของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ดูคู่ต่อสู้ใช่ไหม
ไปส่องเขา
เราไปส่องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ที่บอกว่ามีชื่อเสียงแล้วก็โอ้โหชื่อฉันดูน่ากลัวมากนี่คือที่ไหน ชาติไหน
ก็มีหลายชาติเลยค่ะอย่าง
จริงๆเรียกได้ว่าทุกชาติเลย
จีน ใช่
<laughs> แต่ว่าที่หนูคิดว่าเก่งมากๆ ก็จะมีเป็นเกาหลี
จีน
จีน ฮ่องกงญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เอเชียเก่ง
อเมริกา
เอเชียเราเก่งกระโดดเชือกเหรอ
ใช่ค่ะเอเชียเก่งมากๆค่ะสู้สู้สู้อเมริกากับยุโรปได้สบายเลยค่ะ
เก่งค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่
ทางตะวันตกเขาเขาไม่โดดเด่นเรื่องนี้เหรอคะ
ก็โดดเด่นค่ะแต่ว่าที่โดดเด่นถ้าเป็นทางยุโรปก็จะมีเบลเยียมอะไรประมาณนี้ค่ะ
โดดเด่นค่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
อเมริกา เหมือนอย่างทางยุโรปเขาจะได้เปรียบเราตรงที่เขาเป็นเขาจะมีทักษะยิมนาสติกมาก่อนค่ะเกือบทุกคนเลยค่ะ
คือ ใช่
อ๋อ
แล้วก็เขาจะเริ่มเล่นมานานกว่าฝั่งเอเชียค่ะ ฝั่งเอเชียจะมาเริ่มเล่นทีหลังจากที่ทางยุโรปกับทางอเมริกาเริ่มค่ะ
ประสบการณ์ทางฝั่งฝั่งตะวันตกเยอะกว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เล่นมานานกว่า แล้วก็พื้นฐานยิมมาแน่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
เอาทางฝั่งเอเชียเราก็ไม่เบาถึงแม้ว่าจะมาทีหลังเพิ่งจะเล่นกันไม่นานแต่ก็
ใช่
แต่ก็พัฒนาจนสู้ได้แล้วค่ะ
สู้ได้ แล้วน่ากลัวเตรียมตัวยังไงคะก่อนจะไป
ก็เราจะเตรียมตัวก็คือประมาณแปดเดือนก่อนแข่งอะค่ะก็คือจะซ้อมทั้งวันเลยค่ะถ้าตอนปิดเทอมก็คือซ้อมเช้าพักซ้อมกลางวันพักแล้วก็ซ้อมเย็นพักเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเปิดเทอมมาเราก็ต้องไปเรียนใช่ไหมคะเราก็จะตื่นตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะแล้วก็ไปถึงโรงเรียนหกโมงไปวิ่งแล้วก็ไปซ้อมประเภท speed ก่อนค่ะ
อ๋อนี่คือซ้อมกันที่โรงเรียนเราเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
มีซ้อมที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านหนูที่บ้านโค้ชแล้วก็ไปดีแคทลอนบ้างค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่แล้วพอพอเรียนใช่ไหมคะตอนเลิกเรียนเนี่ยเราก็ต้องรีบให้ให้ให้แม่เขาอะค่ะจะขับรถพาหนูไปซ้อมกับโค้ชที่บ้านโค้ชต่อค่ะ
โหหนักมากเลยช่วงเปิดเทอม
ค่ะ
ใช่ค่ะเหนื่อยมากเพราะว่ายิ่งเป็นตอนม สี่ แล้วเหมือนมัน
เรียนก็หนัก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
การบ้านก็เยอะเสร็จแล้วก็ต้องซ้อมซ้อมเช้าซ้อมเย็นแต่ก็ผ่านมาได้แปดเดือนใช้ชีวิตหนักขนาดนี้พอถึงเวลาที่จะไปเออเบื้องหลังมันเป็นยังไงบ้างอะอยากฟังว่าเวลานักกีฬาไปแข่งขันต่างประเทศแล้วรายการใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นตั้งแต่ขึ้นเครื่องเลยค่ะ <laughs> อยู่บนเครื่องก็ยังตื่นเต้นค่ะเพราะว่าบินนานมากเลยค่ะ
ไม่หลับไม่นอนตื่นเต้น
<laughs> กินตลอดทาง
ไปกันกี่คนคะลูก
ไปกันนักกีฬาสี่คนแล้วก็มี
แล้วก็มีโค้ชกับคุณแม่หนูค่ะ
คุณแม่ไปด้วย
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ กินกินตลอดทางเลย เขาบินนานนี่เขาให้พักผ่อนเฮ้ยนี่ปรากฏเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวสั่งใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ผิดแรงค่ะ
<laughs> พอไปถึงแล้วเป็นยังไงบ้าง
พอไปถึงแล้วก็คือแบบตื่นเต้นมากยิ่งเป็นอเมริกายิ่งตื่นเต้นเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเป็นแบบ
เพราะว่าเราไปครั้งแรกในชีวิตไหม
ใช่
ใช่
สหรัฐอเมริกาอ
ค่ะเหมือนเป็นประเทศในฝันเลยค่ะเพราะว่ามัน
ื ม
ดูหนังมาเยอะ
มัน
อืมอืมอืม
<laughs> ใช่
มันดูกว้างใหญ่ค่ะแล้วก็ดูดูอิสระ
แล้วก็ อิสระเยอะใช่
ดูอะไรก็เจริญหูเจริญตาอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs> ดู
ตึกรามบ้านช่อง
ใช่ ดูทุกคนเขาเหมือนอยากทำอะไรก็ทำได้เลยอะค่ะ
บรรยากาศในวันแข่งเป็นยังไงบ้าง
โหก็คือตื่นเต้นมากค่ะนักกีฬาต่างประเทศเขาก็แบบซ้อมกันใหญ่เหมือนแข่งกันซ้อมอะค่ะ
ใช่ แล้วพอเข้าไปในสนามคนนั่งเต็มอัฒจันทร์แบบเป็นร้อยสองร้อยคนเลยค่ะ
ซึ่งในเมืองไทยเราไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน
ใช่ ใช่ไม่เยอะขนาดนี้ค่ะ
ค่ะแค่เห็นคนดูก็ตื่นเต้นแล้ว
<laughs> ใช่
ใช่แล้วสนามเขาจัดแบบอลังการมากเลยค่ะมีแสงสี
อื
มีจอสกรีนแชร์ภาพที่เรากำลังโดดอยู่ด้วย
ม โอ้โห คือน่าประทับใจตั้งแต่ก่อนจะแข่งอีก
ใช่
ใช่
แล้วพวกเราก็ต้องข่มสติอารมณ์เอาไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออวิธีการข่มสติอารมณ์ระงับความตื่นเต้นก่อนลงสนามอะมีวิธีเคล็ดลับยังไง
ก็คืออย่างเราสองคนก็คือคุยกับโค้ชว่าแบบโค้ชก็บอกว่าซ้อมมาเป็นร้อยรอบพันรอบมันแข่งแค่รอบเดียวเพราะฉะนั้นก็ขอ
คู่เรา
ทำให้ดีที่สุด
ให้ทำให้เต็มที่ที่สุดทำให้ดีที่สุดค่ะไม่ได้เหรียญก็ไม่เป็นไร
ใช่
แล้วเวลาเราลนเราตื่นเต้นทำยังไง
หนู
ก็
เวลาหนูตื่นเต้นเหงื่อจะออกมือแล้วก็มือเย็นมากๆก็
ทำยังไง จับมือกัน
ยัง
<laughs> เออแค่นี้เอง
ใช่
แล้วมีแบบสวดมนต์อะไรอย่างนี้ไหม
โอ้ อันนี้ไม่พลาดเลยค่ะ
มีค่ะ
ไม่พลาดใช่ไหมมันต้องเรียกสมาธิเรียกขวัญกำลังใจใช่ไหม
ใช่ก็ไปไหว้ไปไหว้ที่มุมสนามก่อน
อืม
ตอนตอนวันซ้อมค่ะแล้วก็พอเข้าไปถึงก็คือแบบทำพนมมือทำใจ
ไหว้นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์แล้วก็เรียกสมาธิสิ่งที่เราซ้อมมาตลอดยาวนานเกือบปีใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลงสนามเออพอตอนลงสนามเนี่ยคือตอนคลิปที่เขาแชร์กันเนี่ยนะก็ดูดูผู้บรรยายอ่ะดูคนพากย์เขาก็ฮือฮากับกับการแสดงออกของหนูทั้งคู่
ค่ะ
คิดว่าคิดว่าณวันนั้นเราโดดเด่นยังไงบ้าง
หนูคิดว่าเราทำการบ้านในรายการ Will Pair Freestyle มาดีค่ะ เพราะว่าเหมือนมันเป็นเออประเภทที่จะยากกว่าประเภทอื่น เพราะว่าจะต้องเออเชือกมันจะ cross กันนะคะ เชือกของชยามือหนึ่งจะมาอยู่กับหนู และเชือกของหนูอีกมือหนึ่งก็จะไปอยู่กับชยา
เวลาเล่นมันคือไม่ใช่ตัวใครตัวมันมันต้องมัน
ใช่เชือก
ใช่
ต้องประสานสัมพันธ์กัน
มันจะ cross กันใช่ค่ะ มันก็เลยยากกว่าประเภทอื่นค่ะ ทำให้บางท่าที่คิดว่าทำไม่ได้ เอ้ยบางท่าที่แบบว่าเหมือนในเชือกเดี่ยวเดี่ยวเราทำได้
ในเชือกเดี่ยวเราทำได้ค่ะ บางคนเขาอาจจะคิดว่าพอมาอยู่ในประเภทนี้แล้วมันอาจจะทำไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเราสองคนก็คือ
พยายาม
พยายามฝึกหาสรรหาสรรหาท่าค่ะ แล้วก็มาลองไปเรื่อยๆจนมันได้ค่ะ
ไอ้เชือกที่มัน cross กันเนี่ย เวลาที่เราเล่นตลอดมันกี่นาที
หนึ่งนาทีสิบห้าวิค่ะ
หนึ่งนาทีสิบห้าวิค่ะ
ตลอดเวลานี่เชือกต้องไม่หลุดจากกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นกติกาเลยไหม
ใช่ เป็นกติกาของสำหรับประเภทนี้ค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะคิดท่า คือโค้ชคิดท่า พวกเราคิดคิดท่าแล้วก็ฝึกกันมา ยังไงก็ได้ให้ท่าสวยงาม แล้วก็เชือกไม่หลุดจากกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนที่เราเราเล่นท่าต่างๆจบแล้ว หนึ่งนาทีสิบห้าวิ แอบถามหน่อย นาทีนั้นมั่นใจไหมว่าจะได้
ก็มั่นมั่นใจว่ายังไงหนึ่งในสามก็น่าจะติดค่ะ
นี่ <laughs> ใช่ไหม
ใช
คือ คือมัน่เป็นไปตามแผน มันเป็นไปตามสิ่งที่เราซ้อมไปเป๊ะใช่ไหมลูก
คือสิ่งที่เราคิดคือคิดแค่ว่าเล่นไม่พลาดก็คือโอเคแล้ว เราทำเต็มที่แล้วค่ะ
อืม
แต่ทีนี้มันก็จะยังมีในส่วนของคะแนน difficulty กับคะแนน presentation ค่ะ
คืออะไร
คะแนน difficulty คือคะแนนท่าความยากค่ะ
ท่ายาก
ใช่ เราก็ไม่รู้ว่าท่าที่เราคิดแล้วเราอ่านตามกติกาเนี่ย
อืม
มันจะได้คะแนนเยอะสู้คนอื่นได้หรือเปล่า
ซึ่งแต่ละคนก็ต้องคิดมาแต่ละคนก็ต้องสรรหาท่ายากมา
ใช่ค่ะ แต่ละ
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหม
แล้วก็จะมีคะแนนที่แตกต่างกันตามเลเวลของท่านั้นๆค่ะ
ยิ่งคนเชียร์เนี่ยนะคะตบมือแล้วก็เชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์กันใหญ่ยิ่งดีใจค่ะ แล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ
แล้วคนไทยไปเชียร์เยอะไหม
มีแค่คุณแม่ แล้วก็ญาติญาติของหนูจากทางอเมริกาอีกสองคน
ไม่ได้มีเหมือนกับวอลเลย์บอล ฟุตบอล หรือไม่ไม่ได้มีเหมือนกับกีฬาใหญ่ๆที่เขา
ใช่
ใช่
มีคน
ค่ะ
ค่ะ
ไทยในต่างประเทศไปเชียร์ใช่ไหม
ค่ะ
เขาอาจจะยังไม่รู้จักว่าว่ามีกีฬามีการแข่งขันแบบนี้
ใช่
ค่ะแต่ก็
อืมก็เลยวงเล็กๆมาก แต่ที่เสียงเชียร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ที่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะเห
โอ้โ
ค่ะว่า
มือนเขา
ห
ต่างประเทศ
เขาชอบท่าชุดเราอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วต่างประเทศเขามาเป็นกลุ่มกลุ่มเยอะๆมากเลยค่ะ
ซับ ใช่ แล้วเขาชอบ support กัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศของตัวเองหรือว่านอกประเทศ ก็คือจะคอยให้กำลังใจกันตลอดเวลา
ดีจังเลยเนอะ ก็เป็นเป็นภาพประทับใจของเราด้วย
ใช่
แล้วพอประกาศผลเป็นยังไงบ้าง ตอนลุ้นตอนประกาศผลเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นรายการเดียวที่ไม่ได้ประกาศผลในวันนั้นนะคะก็คือ
ยังไงล่ะ
ก็คือปกติเขาจะประกาศผลเลยหลังจากที่ทุกคนแข่งเสร็จใช่ไหมคะแต่ว่ารายการเนี้ยค่ะเขาไปประกาศผลอีกวันหนึ่ง
อืม โอ้โห
ซึ่งเขาประกาศผลตอนตีหนึ่งของอเมริกาค่ะแล้วหนูก็หลับอยู่ค่ะแล้วทางเหมือนทางสมาคมที่ไทยอะค่ะเขาก็แบบคอยกด refresh แล้วก็พอผลคะแนนออกมาก็
ฉลองกันตั้งแต่เรายังหลับอยู่ <laughs> หนูตื่นมาก็คือรูปหนูเต็มฟีดเลย
นักกีฬายังไม่รู้เรื่อง นักกีฬายังหลับอยู่เลย
พอตื่นมาแล้วรู้ว่าตัวเองได้แชมป์แล้วก็คือแบบพูดอะไรไม่ออกค่ะยิ้มอย่างเดียวค่ะ
สิ่งที่เป็นประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้สำคัญที่สุดจากเวทีนี้ของแต่ละคน คิดว่าคืออะไร
ก็หนูคิดว่า เอ่อเราไม่จำเป็นที่จะต้องจากการที่หนูนะคะ คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีฝีมือมากขนาดคนอื่น ขอแค่เราตั้งใจซ้อมอะค่ะ แล้วทำให้ สิ่งที่เราซ้อมมามันเป๊ะ เราก็มีโอกาสที่จะชนะคนอื่นได้ค่ะ
อืมอืมได้เรียนรู้อะไรอีก
ก็ได้เรียนรู้หลังจากการที่ไปแข่งต่างประเทศ ก็จะได้เรียนรู้เอ่อเหมือนวัฒนธรรมของต่างชาติ
อืม
แล้วก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะได้ท่าใหม่ๆจากนักกีฬาค่ะ
อืม
คือเขาจะทำเป็นแลกเปลี่ยนท่ากันสอนท่ากันอยู่ตลอดเวลาที่มีการแข่งขันค่ะ
อืม อ๋อมีอย่างนี้ด้วยเออดีนะ
ใช่ค่ะ ใช่
คือแทนที่จะหวงท่ายากปรากฏว่าเอามาแชร์กันว่าท่ายากของคุณทำยังไงท่ายากของเราทำยังไงเราก็แชร์เขาด้วย
ใช่ ค่ะ
ค่ะนี่คือสิ่งที่เป็นประสบการณ์สำคัญของน้องๆทั้งคู่นะคะที่ได้รับมาจากสหรัฐอเมริกาในคราวนี้นอกเหนือจากนั้นก็คือสร้างความภูมิใจให้กับตัวเองให้กับครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นพลังเรียกว่าเป็นกำลังสำคัญของทางสมาคมในเวลานี้เลยก็ว่าได้ที่จะขับเคลื่อนให้กีฬาชนิดนี้เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่นิยมแพร่หลายจนได้รับการสนับสนุนส่งเสริมมากขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทยนะคะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาหาข้อคิดและแรงบันดาลใจจากน้องๆกันในช่วงสุดท้ายค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะมาถึงช่วงนี้น้องพิชาน้องชยาอยากจะ ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนไม่ว่าจะเป็นน้องๆเราหรือว่าจะเป็นรุ่นเดียวกับเราหรือรุ่นพี่เราถึงเรื่องของการมาเล่นกีฬาจัมป์โรปยังไงบ้างคะ
ก็อยากจะให้ทุกคนเปิดใจที่จะเล่นแล้วก็รู้จักกับกีฬาชนิดนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่เล่นง่ายเล่นไม่ยากแล้วก็ทุกคนเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะแถมยังใช้พื้นที่ไม่เยอะด้วยค่ะ แล้วก็ต้นทุนในการที่จะเล่นกีฬาชนิดนี้เนี่ยก็แค่ เชือกหนึ่งเส้น แล้วก็รองเท้าผ้าใบหนึ่งคู่เท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยป้องกันของการเกิดโรคหัวใจด้วยค่ะ ก็คือกีฬาชนิดนี้นะคะ ได้รับการรับรองจากมูลนิธิหัวใจค่ะ ว่าเป็นกีฬาที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจค่ะ
อ
และทางมูลนิธิกับทางสมาคมกีฬาไทยจัมพ์โรปก็จะมีการจัดแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพในทุกๆปีด้วยค่ะ
ืม ซึ่งเราก็ผ่านเวทีนี้มาได้ถ้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้ได้รางวัลถ้วยพระราชทานมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
กีฬานี่มันเล่นได้ทุกเพศทุกวัยไหม
ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
อืม
ตั้งแต่เด็กๆ อย่างสามขวบบางทีต่างประเทศเขาก็เริ่มเล่นกันแล้วค่ะ แล้วก็ไปจนถึงโตเลยค่ะ อย่างโตสุด
อย่างที่เอ่อประเทศญี่ปุ่นค่ะเอ่อนักกระโดดเชือกที่อายุเยอะที่สุดก็จะอยู่ที่ หกสิบ ปีเลยค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ใช่ บาง
ผู้สูงวัยก็คือกระโดดเชือกได้แต่ต้องระวังเข่าเท่านั้นเองใช่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบาง ใช่
ใช่ค่ะ
ไหม
บางคนคิดว่าอาจจะอันตรายต่อหัวเข่าหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้อันตรายขนาดนั้นค่ะ
นั่นน่ะสิ เหรอคะ
ถ้าเราไม่ได้เล่นท่ายากมากๆค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างเวลากระโดดเราก็จะกระโดดแค่เตี้ยๆค่ะ กระโดดแค่ครั้งเดียวที่ไม่ใช่ double หรือว่าขึ้น multiple
นอกจากนี้การกระโดดเชือกยังช่วยในเรื่องของความสูงด้วยค่ะ
อื
อย่างเด็กๆเนี่ยค่ะ
ม
ถ้าเกิดว่าอยากให้สูงก็ลองมาเล่นกีฬากระโดดเชือกดูก็ได้ค่ะ มันจะทำให้มันมีแรงกระทบแรงกระแทกค่ะ ต่อกระดูกแล้วก็ทำให้เรายืดขึ้นค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์ที่ทั้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพิ่มความสูงในวัยเด็กที่ยังอยู่ในวัยเจริญเติบโตผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยเล่นได้หมดเลยใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะก้าวเข้ามาเป็นนักกีฬาทีมชาติแบบเราสองคนอย่างนี้ต้องทำยังไงต้องฝึกหนักกว่าคนปกติที่เขาเล่นเพื่อออกกำลังกายไหม
ค่ะ แค่มีพื้นฐานเท่านั้นเลยค่ะ
มีพื้นฐานมีความตั้งใจมีความพยายามค่ะ
แล้วก็ ใช่ แล้วก็ถ้าสนใจที่จะแข่งขันเราก็จะมีการจัดการแข่งขันของมูลนิธิโรคหัวใจกับ
สมาคมไทยจัมโลฟค่ะ ในทุกๆปีเป็นการจัดชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็ถ้าสนใจก็สามารถมาแข่งขันได้
เริ่ม
แล้วก็ถ้าสนใจสามารถติดตามได้ทางเพจสมาคมกีฬาไทยจัมโลฟค่ะ ทาง Facebook ค่ะ
อืมเผื่อน้องๆเยาวชนเขาสนใจแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้
ใช่
ใช่ค่ะ
นะ ก็เข้าไปที่เพจ
ใช่ค่ะ
เพื่อ
ใช่ถ้า
ทาง
ดูว่ามีการแข่งขันเมื่อไหร่
ถ้าสนใจหรือว่าอยากจะเป็นนักกีฬาจริงจังก็ให้เริ่มจากตรงนั้นเลยค่ะ
อื
ใช่
มความสุขของเราสองคนในวันนี้อะที่บอกโอ้โฮเรียนก็เรียนก็หนักนะถ้าเกิดช่วงเปิดเทอมก็เหนื่อยเนาะ
ค่ะ
กับต้องแบ่งเวลาไปซ้อมอีกอย่างเงี้ยค่ะความสุขมันอยู่ตรงไหนหรือว่าความภูมิใจในการใช้ชีวิตของเราในวันนี้อยู่ตรงไหนคะ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นในช่วงสั้นๆ ความสุขของหนูก็คือการที่เราสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของเราในการทำท่าต่างๆได้ค่ะ เหมือนเวลาที่เราปลดล็อกท่าอื่นๆที่ไม่ใช่ท่าที่เราทำได้อยู่แล้วค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเอง แล้วก็คิดว่าท่าต่อๆไปเราก็ทำได้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งความภูมิใจก็คือความภูมิใจที่เราได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของเราค่ะ
อื
ใช่หนู
ใช่
ม
ภูมิใจมากๆเวลาที่ได้ยินเสียงเพลงชาติไทยที่เปิดค่ะ
ใช่
ยอดมากๆเลยพี่หนิงเชื่อว่าความรักในการเล่นกีฬารักในกีฬาจัมป์โรปหรือว่าต่อไปเราอาจจะพัฒนาไปเล่นกีฬาอย่างอื่นๆอีกมากมายนะคะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็สดชื่นสดใสทุ่มเทแบบในวันนี้เนี่ยจะไปทำอะไรก็ประสบความสำเร็จจะคอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็หวังว่าจะคว้าเหรียญคว้าชัยชนะแล้วก็นำความภูมิใจมาฝากคนไทยต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ